สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอาใจใส่จานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเตือนภัยนะครับ ถึงการที่จะมีรถ ที่อ่ามาขายตามบ้านนะครับ ขายเป็นที่นอน อันนี้ ต้องยอมรับเลยว่าโดนหลอกเต็มๆนะครับ คนขายเนี่ยบอกว่าเป็นที่นอนยางพารานะครับ แต่พอใช้ไปนะครับ แค่หนึ่งปีมันยุบพอสักพักหนึ่ง ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมที่นอนเนี่ยมันถึงพับได้ยางพาราหรือเปล่า พอดีตอนนี้นะครับช่วงโควิดอยู่บ้านจัดบ้าน ก็เลยอยากจะรู้ความจริงว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ แล้วที่ต้องสะดุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะชำแหละนะครับที่นอนให้เห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นรถกระบะครับ รถกระบะรถแร่ครับมาขายที่บ้าน คนขายเนี่ยบอกว่าเป็นที่นอนยางพารานะครับ ตอนที่ขายรู้สึกประมาณสักห้าหกพัน นะครับ แต่ว่า ผมต่อไปก็เหลือประมาณสัก ประมาณเกือบเกือบสี่พันนะครับ ดูสิครับ ในส่วนของข้างในเนี่ย จะเห็นเลยว่า เป็น เป็น ฟองน้ำธรรมดาครับ และที่น่าตกใจมากครับ นี่คือกล่องโฟม กล่องโฟมครับ เป็นกล่องโฟม ซึ่งอัดแน่นมาเพื่อหลอกว่าที่นอนเนี่ยด้านหนึ่งแข็งด้านหนึ่งนุ่ม แต่ที่แข็งนะครับเพราะ คนขายซึ่งเป็นพวกสิบแปดมงกุฎนะครับ ใส่โฟมมาให้ดูแน่นๆแบบนี้เลย นี่คือที่นอนยางพาราที่เขาโฆษณาไว้นะครับ แล้วก็จะมียางแบบนี้ เป็นผ้ายางอีกชั้นหนึ่ง จะเห็นว่านี่เหมือนผ้าห่มเลยนะ เหมือนผ้าห่มตามโรงพยาบาลอะไรนี่แหละครับ เนี่ยผ้าห่ม แล้วก็แถมยังสกปรกด้วยนะครับเนี่ย คือตอนซื้อ ได้โทรไปให้เขา มาดูซิว่าทำไมที่นอนที่รับประกันไว้อะมันถึงยุบเร็ว แต่ปรากฏว่า คนขายเนี่ยปิดเครื่องไปเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งชั้นนะครับ เป็นกล่องโฟมหนึ่งชั้น เปิดไปเป็นยางแบบเนี้ย เป็นผ้ายาง อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นกล่องโฟม เป็นกล่องโฟม เป็นผ้ายางสลับกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นผ้ายางแบบนี้เลย นี่ครับ พวกแก๊งต้มตุ๋นนะครับ ที่มาขายตามบ้านเนี่ย จะทำลักษณะแบบนี้แล้วหลอกเราว่าเป็นยางพารา คือตอนเดือนแรกนี่โอเคใช้ดี แต่พอไปสักพักไม่ถึงปีครับ มันก็ยุบลงมาเลย ปรากฏว่าเนี่ยครับ มันเป็นกล่องโฟมซ้อนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นครับ ชั้นหนึ่งมันจะบางหน่อย นะครับ ก็ นี่คือการต้มตุ๋นของแก๊งพวกนี้ที่ฝากเตือนภัยด้วยนะครับว่า ต้องระวังนะครับ คือ ต้องน่าเจ็บใจมากๆเลยนะครับ ที่แบบว่ามาหลอกมาขายของที่แทบจะไม่มีการลงทุนอะไรเลยครับ แค่ใช้กล่องโฟมอัดกันมาเนี่ย เนี่ยครับ คือถ้าให้ดีนะครับ ไม่ควรซื้อเลยนะครับ ที่ พวกรถเล่มาขายที่บ้าน เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเขาเอาอะไรมาอยู่ใน ในที่นอนแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่เป็นผ้า แกะออกมาใช่ไหมครับ ก็เป็นผ้าแบบนี้เลยอ่ะ ผ้าแบบไม่สะอาดด้วยนะ ดูสิครับ สกปรกมากด้วยเนี่ย ใช้แค่กาวอ่ะ กาวทากับกล่องโฟมเพื่อให้แน่น สกอตเทปอะไรไว้เนี่ย เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมก็จะต้องใส่ถุงขยะแล้วก็ไปทิ้งครับ เพราะว่าคืออยากจะเคลียร์บ้านมานานแล้วแหละว่า แต่ก็สงสัยครับว่าทำไมที่นอนมันมันถึงยุบง่ายแล้วมันพับได้ยังไง ก็มาเฉลย แล้วก็ต้องเจ็บใจนะครับว่าโอ้โห โดนหลอกมาตั้งนานเลย เอาละครับก็อยากฝากเลยนะครับ คุณผู้ชมที่กำลังติดตามช่องของผมอยู่นะครับว่าเวลาจะซื้อที่นอนนะครับ ที่รถเร่มาขายที่บ้านใช่ไหมครับ ก็ให้ระวังหน่อยนะครับว่า อ่าเราเนี่ยจะโดนหลอกหรือเปล่า ก็ต้องเอาเคสของผมเป็นเป็นเคสตัวอย่างเลยครับว่าเวลาเราจะซื้ออะไรนะครับ ต้องคิดดีๆนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนหลอกซะเปื่อยเลยครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมติดตามช่องเอาใจใส่จานนะครับ ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ